ทุกคนดู ไข่ไข่ไข่จ้าอืม คนเขาเหลือไว้ให้จ้า <laughs> เบิง โอ้ย เบิงพี่น้อง ดูทุกคนโดนเจาะแล้วเกือบจะสาหัสแล้ว ทุกคน กรีดกรีดกรีดตุยตุยคลั่งเนาะ เสียแต่สีจะนับเนาะ
น้อยแท้ ตุยตุยอ่ะ
สีสวยมากทุกคนดูสิ
จี๊ดมา
ทุกคน ทุกคน เอารั้วหลุด <coughs> จอมปลวก พี่น้อง เห็ดแซบ สวยมากทุกคน ดูทุกคน โอ้ย สวยงามอลังการมาก
โอ้ยอ่านว่าไงกู
ว้าย พี่น้อง ไปเรียบเจ้าเดิมให้ตาบนเบียร์ต่อ ออนดู สีขาวจ้า
ไข่สามลูกก็ไม่ได้เนาะ
อ่ะ
มาเก็บแล้วค่ะเก็บแล้ว
ค่ะ มันหมานพี่น้อง คือบอกหลายๆเนี่ยเนาะ
คือบ่ฝูงนึงกับบ่เนาะ
ทุกคนดู กำลังโผล่ <laughs> สวยเนาะ ทุกคน ไข่ไข่ไข่ กำลังจะโผล่เลยทุกคน ทุกคน เล็กแต่สวยนะจ๊ะ พี่น้อง อาจจะไม่ใหญ่นะ แต่สวยอยู่นะ เห็ดละโงกขาว <laughs> ทุกคน เบิ่งพี่น้อง โอ้โหนกยูงยักษ์ ป๊าด ยิ่งใหญ่อลังการ หมด เออพี่น้องดู สวยมากเห็ด หำเสียก พี่น้องผมเคยเห็น หลังจากที่ตามหานางมานาน เห็ดผึ่งอันนี้แม่พี่น้อง อู้ อุ้ยงามแห้ง นี่ ปีนี้เพิ่งได้เก็บดอกแรกทุกคน โอ้ย สื่นใจแท้นอในที่สุดแล้วก็เจอ โอ้ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไม่ใช่นกยูงนะทุกคนอันนี้เป็นนกยูงอันนี้เป็นเห็ดอันเห็ดผึ่งขาแดงเนาะ โอ้ยชื่นใจมากได้เจอสักที หยิบขึ้นมาเบิ้งอีกพี่น้องดู ปาด เบิ้ง ยิ่งใหญ่อลังการนะทุกคน อีกพี่น้อง โอ้ย กำลังโผล่กำลังซ่อนเนาะ ดินก็แห้งแห้งพี่น้องเบิ้ง โอ้ ตัดเอามือเดียวเนาะบัดนี้ถ่าย ดูทุกคน <laughs> แล้วทุกคน บนใหญ่ดอก สีขาว พี่น้องบรรเทาข่าวปลายายหมวยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพี่น้อง
เลาะทางเลย ไอ้ฝาเอ็มร้อยนี่ยังเปิดดูเห็นแต่เฮ็ดว่าซะ
ป๊า
สีแดง
ด
สวยไหม สวยงามมากเลย
ดูทุกคนเก็บค่ะ
เก็บแล้วค่ะเลาะทางเลย
เฮ้ ยเนาะ
อืมเลาะทาง
มันก็สิเลาะทางโพดพี่น้องดู
เอ้า
ติดทิศถนนเลย
มีดหาย มีด
มีดอยู่นี่
บ่
เราเราเอามาไว้นี่ทำไม
โอ้ย เหลือ
กระตาเจ้าของก็มี
มันโด มันโด มันโดค่ะ เอาอีหยังคือเดอะนี่
ไม่หยุดทุกคนปังไม่หยุดเบิงเบิง เตรียโงะเตรียยวง เปิดได้ไหมคะ ยายหมวยนี่ต้องเจอช็อตเด็ดค่ะ อ้าวคือใบใบหลายแต่
เหลืองไว้หลายสั้น
ป้าเสื่องไว้หลายสั้นพี่น้อง อุ้ย มันหมานมันหมานพี่น้องมือนี่มีแต่ระโงกระโงก
กำลังเห็นเนาะ
นะ วันนี้
มีแดนก็ลองไล่ไล่อยู่
อันเอื่อยแล้วก็ <laughs> โดนช็อตเด็ดพี่น้อง
บอก บอก บอกจะไทยให้เนาะ
โอ้ยเนาะ
แต่เราโม่
แม่แล้ว
มันบ่โผล่เนี่ยน่ะใครแน่อยู่ได้น่ะ
ไหน
มันบ่โผล
โอ้ย ยังสวยอยู่ค่ะ
บ่โผล่ดอก
เฮาก็สิไปบกลุยกุดละอันกุดหวายต่อพี่น้องมื้อนี้เฮามาอันดงตะปีเนาะพี่น้อง
ถึงผู้ว่าตก
มาตามข่าวลือแต่ว่าเราก็ได้จริงๆนะทุกคน
ข่าวลือได้ถึงมา
มาดูกันกุดหวายทุกคน